ตัวไหนครับ
นี่ครับนรสิงห์จิตรเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้ก็มาสบายๆเลยนะ
ใช่ครับ
ก็ปรับเปลี่ยนคู่นิดหน่อยก็เวทใกล้ๆเราอยู่แล้วแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ จิตรเมืองนนท์ครับ
มาอยู่ได้กี่วันไฟต์นี้
อืมซ้อมมานานแล้วครับ
ซ้อมมารอรายการนานอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ปกติเราชกต่ำสุดเนี่ยเท่าไหร่
122ครับ
122นะวันนี้ก็ปล่อยใหญ่มาเลย
ใช่ครับ
ก็เหมือนชกภูธรนะเนาะ แล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ที่อตกครับ
เป็นไงครับ
ชนะครับ
ชนะใครมานะ
เป็นรุ่งเรืองครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาด้วยฝีมือ
ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
พรุ่งนี้ก็ ต้องรอดูสถานการณ์ครับ
ค่อยว่ากันเนาะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ 17ครับ
คนจังหวัด
สมุทรสาครครับ
ปล่อยกิโล
133ครับ
ครับเป็นมวยอะไร
ไม่หมัดครับ
สูง100
69ครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
20กว่าครั้งครับ
ไปกิโลเป็นกิโลไปปล่อยกี่กิโล
ไม่รู้พี่ที่ค่ายช่างกับปอนครับ
ปอนด์เหรอ133 ปอนด์
ครับ
โอเคเอาฝากพี่เชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเชียร์นรสิงห์ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับตัวไหนครับ ชื่อ
พันพยัคฆ์ครับ โปรมวยไทยครับ
ค่าย วันนี้ก็มา130นะก็ได้น้ำหนักนิดหน่อยก็ปรับคู่มาเนาะแล้วเราเดิมทีเรารวมซ้อมมารวมๆกี่วันแล้ว
ซ้อมมาเป็นเดือนแล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
โปรมวยไทยครับ
ที่จังหวัด
หัวหินครับประจวบหัวหิน
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีพี่ๆน้องๆในค่าย
ครับผมเก็บตัวมาเป็นเดือนเลยเนาะน้ำหนักนี้ได้คุมมาไหม
คุมมา
คุมมาลดมากี่โลครับ
2 โลครับ
2 โลเองนะก็สบายๆเนาะปกติเราชกได้ต่ำสุดเท่าไหร่เนี่ย
ต่ำสุดได้125
125นะเอาก็พอๆกันถือว่าไม่หนีกันเนาะแล้วเราเคยเห็นเขาชกมาก่อนไหม
ยังครับ
แล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
เดี๋ยวคอยดูบนเวทีครับ
ครับผมล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนครับ
กองทัพอากาศครับ
เป็นไงครับวันนั้นแพ้คะแนนมาตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย
แพ้คะแนนครับ เดือนที่แล้วมั้งครับ
เดือนที่แล้วใช่ไหมเอ้ย
ก่อนเดือนธันวา
2 เดือนนะ2 เดือนแล้วได้เคลื่อนไหวที่ไหนบ้างไหม
แล้วก็ ที่หัวหินครับ
ก็ได้ไปชกที่ภูธรด้วยไฟหนึ่งชนะหรือแพ้อ้าว
ชนะครับ
ชนะมานะมาชกที่นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
17ครับ
ครับคนจังหวัด
ประจวบ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยๆผม62
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไรสไตล์
ออกแข้งครับ
ฝีมือนะสูง100
ฝีมือครับ 170
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณกี่ไฟละ
20 กว่าไฟต์
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
เป็น กำลังใจ เชียร์พวกเชียร์ต่อยพวกนี้ด้วยครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับ